สวัสดีค่ะ jangproperty ค่ะสำหรับวันนี้จะมารีวิวนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์หรือว่าตึกแถวนะคะ เดี๋ยวเป็นทำเลไหนในทั่วกรุงเทพปริมณฑลก็ตามแจงไปได้เลยค่ะ และถ้าใครนะคะอยากมองหาทำเลอื่นๆค่ะ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามนะคะ หรือ add ไลน์มาหาแจงที่ให้ไว้ในคลิปก็ได้ยินดีให้คำปรึกษาให้คำบริการนะคะ ยังไม่ถูกใจไม่ว่ากันค่ะ และสำหรับเจ้าของบ้านค่ะ ก็สามารถฝากขายหรือฝากแจ้งหาคนเช่าให้ได้นะคะ จะคิดค่าบริการก็ต่อเมื่อทำงานสำเร็จแล้วเท่านั้นค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ ได้ดูกันไปแล้วนะคะสำหรับทำเลของอาคารพาณิชย์นี้ ถ้าใครสนใจค่ะกำลังมองหานัดเยี่ยมชมทำเลจริงกับแจงได้เลยนะคะ เรามีทีมงาน standby ที่จะพาเยี่ยมชมหลายท่านด้วยกันค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับวันนี้นะคะ แจงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ